เคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งเล่ายิ่งเหนื่อย ยิ่งระบายยิ่งแย่ บางเรื่องเก็บไว้กับตัวเองดีกว่า โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว เพราะอะไรหรอ การที่เรารักและผูกพันกับใครสักคน ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเล่าทุกเรื่องให้เขาฟัง บางทีการเลือกที่จะเงียบ อาจจะเป็นการปกป้องความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นการดูแลจิตใจของเราเองด้วย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า เรื่องอะไรบ้างที่ไม่ควรเล่าให้ครอบครัวฟัง เพื่อชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น เนื้อหาสาระที่จะเล่าต่อไปนี้ มีพื้นฐานมาจากหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่เน้นเรื่องสติสมาธิและปัญญา ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ใช้ได้จริงในทุกยุคทุกสมัย หลักธรรมเหล่านี้สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็น เรื่องแรกที่ไม่ควรเล่าให้ครอบครัวฟัง ก็คือเรื่องของความทุกข์ส่วนตัว และจุดอ่อนของเรา เคยสังเกตไหมว่า บางครั้งที่เราเล่าเรื่องทุกข์ใจให้คนในครอบครัวฟัง แทนที่จะได้รับกำลังใจกลับมา กลายเป็นว่าถูกตำหนิ ถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือถูกซ้ำเติมให้รู้สึกแย่ลงไปอีก เพราะคนในครอบครัวมักจะมีมุมมอง และความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แม้ว่าเขาจะมีเจตนาที่ดี แต่อาจทำให้เรารู้สึกถูกตัดสิน ถูกบั่นทอนกำลังใจ และสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง ลองนึกภาพตาม เหมือนกับพระจันทร์ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า เมื่อเรามองลงไปในน้ำ จะเห็นเงาของพระจันทร์สะท้อนอยู่ แต่ถ้าเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ ผิวน้ำจะกระเพื่อมเป็นคลื่น ทำให้เงาพระจันทร์บิดเบี้ยวไป พระจันทร์ยังคงอยู่ที่เดิม แต่เงาสะท้อนของมันเปลี่ยนไป เช่นเดียวกับความทุกข์ของเรา ส่วนครอบครัวเปรียบเหมือนน้ำ เมื่อเราเล่าเรื่องความทุกข์ให้ครอบครัวฟัง ก็เหมือนกับโยนก้อนหินลงไปในน้ำ ทำให้เกิดความกังวลไม่เข้าใจ และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ ดังนั้นแทนที่จะเล่าทุกเรื่องให้ครอบครัวฟัง เราควรเรียนรู้ที่จะรับมือกับความทุกข์ด้วยตัวเอง ฝึกสติสมาธิเพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง และมองปัญหาอย่างชัดเจน เราจะสามารถจัดการกับความทุกข์ได้ด้วยตัวเอง เราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ โดยไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือ หรือแสดงความอ่อนแอออกมา พระพุทธศาสนาสอนให้เรามองความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ และเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ และเติบโตเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป และสามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างสงบ เรื่องที่สองที่ไม่ควรเล่าให้ครอบครัวฟังก็คือเรื่องเงิน หลายคนอาจจะคิดว่าการเล่าเรื่องเงินให้ครอบครัวฟังเป็นเรื่องปกติ เพราะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องเงินเงินทองทองมักเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาครอบครัว การเล่าเรื่องเงินให้ครอบครัวฟัง อาจนำไปสู่ความอิจฉา ความไม่พอใจ หรือความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล ลองนึกถึงภาพทรายในกำมือ ยิ่งเราพยายามกำไว้แน่นเท่าไหร่ ทรายก็ยิ่งไหลออกมาจากมือมากขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับเงิน ยิ่งเราแบ่งปันให้คนอื่นมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสสูญเสียมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เพราะว่าเราจะไม่ช่วยเหลือครอบครัว แต่เราควรมีขอบเขตและความพอดี พุทธศาสนาสอนให้เราใช้เงินอย่างมีสติ รู้จักพอประมาณไม่ยึดติดกับวัตถุสิ่งของ การมีอิสรภาพทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีความสุข และไม่ต้องพึ่งพาใคร ดังนั้นควรเก็บเรื่องเงินไว้เป็นความลับและบริหารจัดการด้วยตัวเอง เรื่องที่สามที่ไม่ควรเล่าให้ครอบครัวฟัง ก็คือแผนการในอนาคต หลายคนมักจะตื่นเต้นที่จะเล่าแผนการในอนาคตให้ครอบครัวฟัง เพราะอยากให้ครอบครัวร่วมยินดีและให้กำลังใจ แต่บางครั้งการเล่าแผนการในอนาคตเร็วเกินไป อาจทำให้เราเสียสมาธิและถูกคนอื่นชี้นำจนไขว้เขว จากเป้าหมายที่แท้จริง ลองนึกภาพดอกไม้ที่กำลังตูม ถ้าเราเด็ดดอกไม้นั้นก่อนที่มันจะบาน ดอกไม้ก็จะเหี่ยว ไม่สามารถเบ่งบานได้อย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับแผนการในอนาคตของเรา ถ้าเราเล่าให้คนอื่นฟังเร็วเกินไป อาจจะทำให้แผนการนั้นไม่เป็นตามที่หวัง เพราะถูกคนอื่นขัดขวาง หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์จนหมดกำลังใจ พุทธศาสนาสอนให้เราลงมือทำมากกว่าพูด เพราะการทำสำคัญกว่าคำพูด เมื่อเราตั้งใจทำอะไร เราควรลงมือทำทันทันที โดยไม่ต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ เมื่อเราประสบความสำเร็จ ผลงานของเราจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถของเราเอง การเงียบไม่ใช่การเก็บตัว หรือไม่สนใจคนรอบข้าง แต่เป็นการรู้จักกาลเทศะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรเงียบ การเงียบช่วยให้เราสงบสติอารมณ์ได้ เมื่อเราสงบ เราจะมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนขึ้น และหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเงียบยังเป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งด้วย เมื่อเราเงียบ เราจะได้ยินเสียงของตัวเอง และเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้น หลายคนอาจจะกังวลว่า ถ้าไม่เล่าอะไรให้ครอบครัวฟังเลย จะกลายเป็นคนเก็บตัว และห่างเหินจากครอบครัวหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้น เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวได้ โดยไม่จำเป็นต้องเล่าทุกเรื่อง เราสามารถแบ่งปันความสุข แสดงความรัก และให้กำลังใจกันได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยเรื่องส่วนตัว อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ การเลือกที่จะเงียบไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักครอบครัว แต่เป็นการแสดงออกถึงความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นการเคารพความเป็นส่วนตัวของกันและกัน เป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว พุทธศาสนาสอนให้เรามีสติในทุกการกระทำ รวมถึงการพูดด้วย ทุกคำพูดที่เราเปล่งออกไป ล้วนมีผลกระทบต่อทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง ดังนั้นเราควรคิดก่อนพูด และเลือกใช้คำพูดที่ดีที่สร้างสรรค์ และไม่ทำให้ใครเสียใจ การรู้จักเงียบเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวเราเอง และคนในครอบครัว ไม่ให้เกิดความขัดแย้งความเข้าใจผิด และความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน การเงียบยังเป็นการฝึกความอดทน และความเข้มแข็งทางจิตใจด้วย เมื่อเราสามารถควบคุมความคิดและคำพูดของตัวเองได้ เราจะมีสติมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น บางคนอาจบอกว่า การไม่เล่าเรื่องส่วนตัวให้ครอบครัวฟัง เป็นการปิดกั้นตัวเอง และทำให้ขาดความใกล้ชิดกับครอบครัว แต่จริงๆแล้ว การที่เราไม่เล่าทุกเรื่องให้ครอบครัวฟัง ไม่ได้หมายความว่าเราปิดกั้นตัวเอง แต่เป็นการเลือกที่จะเปิดเผย เฉพาะเรื่องที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อความสัมพันธ์ เราสามารถสร้างความใกล้ชิดกับครอบครัวได้ด้วยวิธีอื่นๆ เช่นการใช้เวลาอยู่ร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกัน การแสดงความรักและความห่วงใย โดยไม่จำเป็นต้องเล่าทุกเรื่อง การที่เราเลือกที่จะเงียบในบางเรื่อง ไม่ได้หมายความว่าเราไม่จริงใจหรือไม่ไว้ใจครอบครัว แต่เป็นการแสดงออกถึงความรักและความเคารพในอีกแง่มุมหนึ่ง เป็นการให้เกียรติและเคารพความเป็นส่วนตัวของกันและกัน การที่เราเลือกที่จะเงียบ ยังเป็นการปกป้องตัวเอง จากคำวิพากษ์วิจารณ์ คำตัดสิน และความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกแย่ และสูญเสียความมั่นใจในตัวเองได้ ดังนั้นการเลือกที่จะเงียบจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น การเลือกที่จะเงียบยังเป็นการฝึกสติและสมาธิ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา เมื่อเราฝึกสติและสมาธิ เราจะมีจิตใจที่สงบและมีปัญญามากขึ้น เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง การเลือกที่จะเงียบยังเป็นการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เช่นการควบคุมอารมณ์ การคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหา เมื่อเราฝึกฝนการเงียบเป็นประจำ เราจะกลายเป็นคนที่มีสติ มีปัญญาและมีความสุขมากขึ้น เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความหมายมากขึ้น การเงียบไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนและความตั้งใจจริง เริ่มต้นจากการฝึกเงียบในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เช่น ห้า นาที สิบ นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น เมื่อเราคุ้นเคยกับความเงียบ เราจะรู้สึกสบายใจและมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากขึ้น การเงียบไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างมีสติ และมีปัญญา เมื่อเราเงียบ เราจะมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจนขึ้น และหาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเงียบยังเป็นการพักผ่อนและเติมพลังให้กับจิตใจ เมื่อเราเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือจากกิจกรรมต่างๆ การเงียบจะช่วยให้เราผ่อนคลาย และฟื้นฟูพลังงานให้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง การเงียบเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ดังนั้นเราควรฝึกฝนความเงียบให้เป็นนิสัย เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ และมีสติในการใช้ชีวิต ขอให้หลักธรรมที่ได้รับฟังในวันนี้ ติดอยู่ในใจของทุกท่าน และนำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน สำหรับวันนี้ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สมดังความปรารถนาทุกท่าน ทุกประการเทอญ สาธุ